สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขานะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับทางช่องฮาร์ทนกเขาใหญ่วันนี้ก็มาต่อป่าภูเขาเช่นเดิมครับผม ตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าแวมไพร์จะจะแต้มได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวไปรอลุ้นครับผมก่อนที่จะรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำวิดีโอออกมาให้ทาง เอฟ ซี หรืออาจารย์ทุกท่านได้รับชมอีกนะครับผม ไปรับชมพร้อมๆกันครับ